ที่สามารถดูแลเด็กจะมีคณะทําง,งานอยู่อยู่ต่อเ่แต่เราจะค้นหาจุดเด็ดและจุดด้ของชาตที่ได้สิ่งเหล่านี้มาเลยแท่กันไปเลยนะคะได้เห็นว่าเรือตัวอย่าง,งนิดนึงอย่างระาา่างนะะี้ค่ะจุดเด่นกอหรือบุคลากรภายนอกานายหยน,น่วยแทนแอ่งนี้นะคะไม่ไม่ทราบว่าเคเห็นด้วยไม่ได้เห็นด้วยก็เดินต่อทำงานก็นจะเป็นประเด็นที่จาจาร์สนิทร่วพูด มันจะได้ชัดเจนตรงที่สำคัญคือจะมาดูเรื่องประสิทธิภาพนี้ก่อนเอ่อนี่เป็นวันนี้เป็นเออ่วิธีการดําเนินงานในพื้นที่ใช่ไหมครับระบบการมีส่วนร่วมมันจะบวกเครือข่ายทีหลังเนาะอันนี้เจนมีแต่พ่อที่รับงานทีนับงานอะไรอะไรแค่นี่แต่โอเคขอบคุณครับผมระบบเขาแบบอะไรคือวันนี้ค่ะวิธีวิธีวิธีคิดแบบเขาเขาจบเรื่องนี้แล้ว อนเขาจะคิดต่อได้เลยนะคะแล้วเป็นสายผมเดิมด้วยสิ่งที่เป็นเป็นผลประโยชน์ที่เียวของทีมเลยนะคะเดี๋ยวอาจจะได้เรื่องสภาักำลังมากน้อยเนี่ยพลังก็จะต่างกันเนี่ยอย่างนั้นนะนะนะเจ้เราอยากจะดูพื้นที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้รูปแบบไหนที่ดีที่สายที่มาจากในแต่พื้นที่ก่อนนะคะซึ่งถ้าว่าอะไรจะต่อเนื่องไปเลยนะคะเดี๋ยวทีมจะให้โน้ตให้ไม่ต้องกลัวเรื่องของการโน้ตค่ะ เตรียมมายนวไม่เพียงแต่การเปลี่ยนแปลงในเชิงเรื่องของการศึกษายอย่างนะคะแต่ของเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรียนและก็ทีมงานจากที่มาเข้ามาร่วมนะคะทั้งท่านผู้ค <c oughs> วามร่วมมือไปยังท่า,งงานกำลังที่เะบ้านแล้วก็ในการเยี่ยมบ้านนะคะก็คือเยี่ยมติดตามการนะคะทงสองคนะองานยการิกันระดับการอบรมคนที่ไดการนะคะเนบางอุ่้นใจแล้วก็ให้คำรั่งน้อมนุ้ให้กับเด็ก ให้โอกาสด็กในการที่ข้ามาช่วยเหลือเนี่ยครับในจดแต่ละพื้นที่ค่อนข้างจะมีตามคค่างกันพอไหมคะถ่าน่านบอกว่ายิงหลังโก้ก็ยืดตัวเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ